พี่เก่งทำอะไรอ่ะ
ปลูกไข่ไง
ปลูกไข่ได้ไงอ่ะ
เนี่ยเกมนี้เห็นไหมปลูกไข่ได้
What? What the fuck?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้สึกเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม The Hillock of Gardener The Hillock of Gardener ก็เป็นเกมแนวเล่นกับหุ้นผักก็คือเราจะเลือกปลูกผักครับในแต่ละรอบก็จะมีผักให้เลือกปลูกอยู่ห้าชนิด และก็ทั้งห้าชนิดเนี่ยราคาก็จะผันผวนไปตามตลาด ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่จะ manipulate ตลาดได้โดยการเล่นการ์ดตรงกลางครับเพื่อให้ราคามันผันผวนตามที่เราต้องการเห็นใครปลูกอะไรเยอะเราก็ทำให้มันราคาลดลงอะไรประมาณนี้แล้วจบเกมมาดูกันว่าใครเนี่ยสามารถขายผักได้เงินเยอะที่สุดคนนั้นก็ชนะไปครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตัวเกมเนี่ยน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ กับ ดี เอ็น อาร์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เป็นสตูดิโอที่ออกแบบเกมนี้นะ ใครที่ดูและอยากได้ก็สามารถทักไปที่เพจ ดี เอ็น อาร์ ได้เลยนะครับผม เริ่มมานะครับ เราก็จะเซตตลาดตามนี้นะครับเอาการ์ดตลาดมาวางเรียงกันไว้แจกการ์ดคนละหกใบแล้วก็เริ่มเล่นได้ step แรกครับเราจะเล่นการ์ดในตลาด เราก็เลือกเล่นได้เลยว่าจะเล่นอะไรนะครับ อย่างเช่นตอนนี้อ่า ผมไม่เล่นฟักทองแล้วกันอ่าผมก็ทิ้งฟักทองงี้ เราเล่นการ์ดในตลาดเพื่ออะไรนะครับ เล่นเพื่อที่ถ้าเกิดว่าตอนจบเกมนะครับ เดี๋ยวการ์ดมันจะมากองในตลาดกันเยอะๆเยอะๆเนี่ย เหมือนคู่มืออย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะมากองกันนะครับ แล้วเรามาดูว่าตลาดเนี้ยอันไหนเยอะสุดนะครับ จะลดสองบาทคือขาดทุนนั่นแหละ น้อยสุดลดหนึ่งบาท ตลาดนี้คือไม่ดี แต่ผมไม่กะเล่นฟักทองแล้ว
ส่วนตลาดใบอื่นๆนะครับก็จะมีค่าบวกค่าลบที่ไม่เท่ากันครับก็ลองดูสัญลักษณ์ที่ด้านบนกับด้านล่างของการ์ดนะ
พอเล่นการ์ดในตลาดเสร็จหนึ่งใบนะครับ step ต่อไปคือเราจะปลูกการ์ดสองใบนะครับปลูกไว้ข้างหน้าตัวเอง step สุดท้ายคือเราจะจั่วครับให้ครบหกใบพอตาคนต่อไปเขาก็จะเล่นเหมือนผมนี่แหละครับเขาก็จะมาดูมือตัวเองอืมเล่นอะไรดีนะโหฟักทองเขาเยอะอืมหรือเราจะไม่เล่นฟักทองดีไหนๆตรงนี้เยอะแล้วพยายามทิ้งฟักทองดีกว่าอ่าเราตามตลาดไปแล้วคนนั้นก็ปลูกแตงโมข้าวโพดก็ปลูกด้วยอ่าเพื่อจะช่วยปั่นราคาตลาดนะครับเมื่อเล่นเสร็จก็จั่วให้ครบหกใบนะครับแล้วก็ตาคนถัดไปตามเทรนตามเทรน เอ้ยไม่ได้โหฟักทองกูเยอะมากไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องเน้นฟักทองงั้นเราลงนี่ดีกว่าลงไข่ มันไม่ใช่ไข่นะจริงมันเป็นมันฝรั่งนะแต่ผมแซวเขามันข้างบนเหมือนไข่มันดูมีเงาๆด้วยนะครับสวนทางเลยเราจะลงไข่ให้มันมากกว่าฟักทองให้ได้โอ้โหยากมากเลยเพราะถ้าตอนจบเกมแล้วมันเสมอกันให้มาดู tie break ครับอันไหนที่อยู่ด้านซ้ายสุดจะถือว่าเยอะสุดนี่ก็คือฟักทองชนะนั่นเองเพราะนั้นช่างแม่งฟักทองเทปลูกอย่างอื่นไปก่อนนี่ปลูกมันฝรั่งกับแตงโมแล้วกันแตงโมคนปลูกเยอะนะครับอ่าคนต่อไปมาเขาก็ไป dump ราคาแตงโมแล้วคนปลูกเยอะนี่เขาลงนี้เลยอ่าให้แตงโมอย่างน้อยมันเป็นแบบให้ราคามันตกหน่อยนะแล้วก็ไปปลูกองุ่นแล้วกันแล้วเสร็จแล้วครับเอาการ์ดองุ่นเล่นที่ตลาดนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าองุ่นมันเยอะสุดเนี่ยก็จะได้เงินสองบาทนะครับแล้วก็จั่วให้ครบหกใบพอทุกคนเล่นเสร็จหมดแล้วนะเราจะเอาการ์ด first player เนี่ยวนไปคนทางซ้ายครับเปิดการ์ดบนกองกลางสองใบแล้วก็เติมในตลาดที่น้อยที่สุดไล่มาจากทางซ้ายก่อนนะครับตลาดน้อยที่สุดก็คือไม่มีเนาะอันนี้ก็เติมนี้ครับหนึ่งใบใบที่สองก็คือเติมนี้สองใบนะครับถ้าเกิดอันนี้เยอะสุดได้สองบาทนะครับอ่าแล้วก็ตาคนนี้ก่อนก็คือ first player อ่าเราก็มาดูอืมราคาตอนนี้นะองุ่นดูดีมันฝรั่งก็ดูดีแตงโมก็ดูดีที่เราปลูกไว้นะครับแต่ว่ามีสิทธิ์เสี่ยงลบหนึ่งอยู่นะงั้นผมเอาแตงโมมาเติมนี้อันหนึ่งแล้วก็ปลูกเองอันหนึ่งอีกอันหนึ่งปลูกมันฝรั่งแล้วกันแล้วก็จั่วให้ครบพอเขาเล่นเล่นเล่นจนครบรอบก็เหมือนเดิมว่าเปิดสองใบมาจัดการตลาดนะครับแล้วก็วน first player นะครับเล่นไปเรื่อยจนกว่ากองจะหมดนะครับพอกองหมดเนี่ยครับแต่ละคนก็จะเหลือการ์ดในมือหกใบใช่ไหมตอนนี้ครับถ้าไม่มีกองให้จั่วแล้วเราจะเล่นคว่ำแทนอ่าผมอาจจะคว่ำงี้หนึ่งอันแล้วก็ปลูกอันนี้สองอันแต่ปลูกแบบคว่ำนะแล้วก็ตาคนต่อไปคว่ำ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 แล้วก็วน first player ต่อนะครับตอนนี้เราจะเหลือสามใบในมือเราก็ต้องเล่นให้หมดครับคว่ำหนึ่งอันปลูกสองอันนะครับเมื่อเสร็จหมดแล้วครับอ่าเราก็จะหงายการ์ดที่คว่ำมานะครับอ่าหงายทั้งที่เราปลูกทั้งตรงกลางเนาะแล้วก็มาดูว่าเราปลูกอะไรไปบ้างครับนี่นี่คือสิ่งที่ผมปลูกนะครับและเราก็จะมา adjust ราคาตลาดมาดูราคาของตลาดแรกก่อนแล้วกันนะครับตลาดนี้นะครับตลาดนี้บอกว่าในเยอะสุดเนี่ยจะได้มูลค่าสองบาทอันนี้คือฟักทองเยอะสุดเนาะฟักทองก็ขึ้นไปสองบาทครับแล้วก็อันไหน second most คือองุ่นครับองุ่นขึ้นไปหนึ่งบาทต่อไปอันนี้นะครับอันไหนเยอะสุดมีมูลค่าสองบาทอันไหนน้อยสุดได้หนึ่งบาทแต่อันนี้มีแค่มันฝรั่งอย่างเดียวครับเพราะนั้นมันฝรั่งเอาไปสองบาทแล้วก็อันนี้แตงโมมีมูลค่าสองบาทน้อยสุด second most คือเยอะรองมาครับเป็นข้าวโพดเนาะลบหนึ่งบาทต่อไปอันนี้ครับเยอะสุดลบสองบาทนั่นคือฟักทองนั่นเองลงมาเหลือศูนย์บาทแล้วอ่านี่ก็ adjust ตรงนี้เนาะน้อยสุดนะครับคือแตงโมลดหนึ่งบาทแล้วก็ตลาดสุดท้ายครับก็คือเยอะสุดเนี่ยได้หนึ่งบาทนั่นก็คือองุ่นนั่นเององุ่นก็ขึ้นมูลค่าไปหนึ่งบาทนะครับแล้วก็ second most มันฝรั่งครับขึ้นไปสองบาทโอ้โหมันฝรั่งนี่สี่บาทเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาขายการ์ดในมือเนาะก็เอาเครื่องคิดเลขมาคิดก็ได้เหมือนอันเนี้ยผมมีสองใบที่ปลูกไว้นะครับนะครับสอง สอง สี่เนี่ยได้มาแล้วสี่บาทมันฝรั่งอีกอีกสองอันนะครับแปด แปด สอง สิบหกเป็นยี่สิบบาทแล้วมีข้าวโพดลบหนึ่งบาทซึ่งผมมีสองอันเหลือสิบแปดบาทครับอันนี้ขายขาดทุนนะครับสิบแปดบวกสองเพราะอันนี้อันละหนึ่งบาทเท่านั้นแตงโมนะครับก็เป็นยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นผมได้ยี่สิบแต้มครับเราก็มาวัดแต้มกันครับใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับนี่ก็คือ The Hillock of Gardener เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่า ผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม The Hillock of Gardener เป็นเกมแนว Stock Market นะครับ เล่นหุ้นนะครับที่เป็นธีมผัก เราจะเห็นการขึ้นลงนะครับจากตลาดตรงกลางว่าอันไหนกำลังดีอันไหนไม่ดีนะครับ แล้วก็รวมถึงเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ manipulate ตลาดได้ไม่ใช่ที่จะว่าเอ้ยสุ่มอย่างเดียว ถึงมันก็จะมีปัจจัยสุ่มเข้ามาด้วยนะ ซึ่งผมว่าการใส่อย่างเงี้ยดีมากที่มันจะเปิด สองใบตรงกลางมันทำให้เกิดการที่แบบเฮ้ยเราเปลี่ยนไปทำอันนี้ดีกว่านะครับ หรือใครที่ปลูกอะไรเยอะๆเนี่ยเราก็ไปขัดได้นะครับเออคือผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ดวงบวกกับ strategic อะได้ดีมากๆ แล้วก็ player interaction เนี่ยดีมากๆเลยนะครับที่เราสามารถไปขัดคนอื่นได้ความจริงเกมนี้ก็จะมีตัว variant ด้วยนะครับที่จะมา adjust ตลาดนิดหน่อยนะครับซึ่งก็จะเป็นการ์ด promo สำหรับคนที่ pre order เท่านั้นนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะตัวเกมเนี่ยสนุกอยู่แล้วนะครับผม artwork สวยงามมากสไตล์ ดี เอ็น อาร์ นะครับแล้วก็เป็นเกมที่สอนเล่นง่ายเข้าใจไม่ยากแต่ลึกใช้ได้เลยสำหรับใครที่หาเกมเล่นหุ้นดีๆอยู่นะครับที่ไม่ใช่แค่ดวงนะครับแต่ก็มี interaction ที่ดีมากๆ แล้วก็รวมถึงที่เราเนี่ยก็จะกำหนด strategy อะไรได้ แล้วก็สุดท้ายก็มาวัดกันนะครับ ใครเนี่ยมีเงินเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับ แต่เกมนี้มีข้อเสียนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเล่น สองถึงสาม คนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดมันดูแบบ fix ไปนิดนึง เพราะว่าการ tie break มันจะเกิดขึ้นบ่อย เพราะว่าการ์ดในตลาดมันไม่เยอะไงเท่าเล่น สี่ คนทำให้ไม่ค่อยเกิดการ tie break ก็มีบ้างครับ แต่พอเล่น สาม คนหรือ สอง คนเนี่ยเออา tie break เอ tie break มันทำให้เห็นได้แต่แรกเลยว่าผลไม้ชนิดไหนเนี่ยที่มันมีแนวโน้มที่จะดีหรือไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้คือดีที่สุดที่ สี่ คนครับ เกมนี้ครับ Gardener นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้